สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark วันนี้ปรุงมาที่บ้านลูกสาวค่ะ มาแต่เช้าเลย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงครึ่งค่ะ หลานชายเขาจะเข้าโรงเรียนใหม่ค่ะเพื่อนๆ เป็นปอเตรียมค่ะ ปกติถ้ามาหาหลานก็จะมาตอนค่ำๆแล้วก็มานอนที่นี่ วันนี้ปรุงมาตอนเช้าค่ะ แดนไปทำงานเดวิดกับนาตาลีก็ไปโรงเรียนกันค่ะ ทำดิ
สวัสดีค่ะ
อือหือ ตื่นแล้วเหรอเนี่ย วันนี้จะไปโรงเรียนใหม่แล้วใช่ไหม ไหนดูดิ เป็นอะไรเนี่ย บอกท่านผู้ชมดิ โดนอะไรหนีบ โดนประตูหนีบ โอ้โห พากินไปทำแบบไหนให้ประตูหนีบอ่ะ มาทีไรก็เห็นดอกไม้นี่ยังสดชื่นอยู่เลยค่ะ ตั้งแต่วันเกิดลูกสาวพุงเอามาให้ ดอกกุหลาบเริ่มออกแล้ว อืม แถวบ้านลูกสาวคนโตนะอากาศดีมาก ต้นไม้ล้อมรอบเลย ทำอาหารเช้าให้ มีกล้วย อ๋อ เมล็ดเชีย ข้าวโอ๊ต แล้วก็นม มีกระเป๋านักเรียนใหม่ด้วย ไหนดูซิไหน โอ้โห มีที่ มีที่ใส่ดินสอด้วยนี่
Jeg, du har spist blyant.
มาเปิดดูซิ กล่องใส่ดินสอของพาคินมีอะไรบ้าง อืม ว้าว มีดินสอหลายสีเลย อันนี้เป็นไม้บรรทัด ยางลบ แล้วก็ที่เหลาดินสอ อันนี้ก็ไม้บรรทัด นักเรียนใหม่ เออ ของใหม่ อันนี้คุณครูเขาให้พาคินไปบอกที่โรงเรียนใหม่ค่ะว่าเขามีใครบ้างในครอบครัว พาคิน family ครอบครัวของพาคิน แถวบนนี้ก็จะเป็นพาคินแม่แล้วก็พ่อของเขา ล่างนี่ก็จะมี นะเดวิดนะนาตาลี คุณตาคุณยาย นี่ครอบครัวของพ่อของพาคินค่ะ นี่ก็เป็นคุณตาคุณยายของพาคินที่เมืองไทย คนนี้เป็นพ่อของคุณคุณตาพาคิน ครอบครัวที่เมืองไทย คนนี้ก็จะเป็นหลานคุณตาของพาคินอีกคนที่อยู่เมืองไทยค่ะ แม่ไม่ให้ดูทีวี เล่นแขนยายแล้วให้กินข้าวไปด้วย โอ้ เก่งจังเลย นี่พาคินโชว์ท่านผู้ชมนะ พาคินกินเก่ง <laughs> อาปากก่อน เก่งจังคำใหญ่เลย อ้าวคำสุดท้ายแล้ว เก่งจังเลย จริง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 โอ้โหหมดแล้วหมดแล้วเก่งจังเลย ใส่เสื้อสีเหลืองอลามเลยวันนี้ หล่อมากเลย ต้องใส่เสื้อผ้าเอง ใส่ถุงเท้าเอง ใส่ถูกหรือเปล่า ผิดด้านเปล่า สุดยอดเลยนักเรียน พ่อกับแม่ไปส่งที่โรงเรียนใหม่ โบกมือให้คุณยายข้างบ้าน ไปดูโรงเรียนใหม่ของหลานกันค่ะเพื่อนๆ นักเรียนง่วงนอนแล้วเหรอ หาวแล้ว
หนู
ครับ โรงเรียนอยู่ไม่ไกลจากบ้านเขาเท่าไหร่ ขับรถมาแค่ห้านาทีก็ถึง
ปั่นจักรยานก็ไกลอยู่นะ
อืม มีดอกไม้ข้างๆโรงเรียน พ่อแม่ผู้ปกครองพาลูกมายืนรอกันเต็มเลย เขาแจกชื่อมา คุณครูใหญ่ยืนอธิบายให้ผู้ปกครองฟังว่าจะทำกิจกรรมอะไรบ้างในวันนี้ ทางนู้นก็มีเด็กนักเรียนเล็กๆเต็มไปหมดเลย โบกธงชาติเดนมาร์ก คุณครูก็จะเรียกป้ายชื่อของเด็กแต่ละสีออกมาเดินไปเป็นชุดๆ ตอนนี้เป็นชุดของพาคินกำลังเดินไปแล้ว พาคินเป็นป้ายชื่อสีเหลืองค่ะ มีเด็กๆรุ่นพี่มาโบกธงให้รุ่นน้อง นักเรียนเยอะมากเลยโรงเรียนเนี้ย <laughs> คุณครูใหญ่เขาบอกว่ามีต้อนรับแบบนี้ทุกปีค่ะ โอ้เด็กเยอะจริงๆ เขาจะอยู่ปอเตรียมภาษาเดนมาร์กเรียกว่า nulte klasse อยู่ ห้องเลขศูนย์ค่ะ ยังไม่ได้ขึ้นปหนึ่ง ต้องอยู่ที่เนี่ยหนึ่งปีก่อน ที่เดนมาร์กเขารับน้องแบบนี้เอง มีคนทักทายพาคิน เด็กรุ่นพี่เขามาอยู่ที่นี่ก่อน สมัยตอนที่บุ๋มไปเข้าโรงเรียนปหนึ่งใหม่ๆ อยู่ชนบท ไปเข้าโรงเรียนวัด <laughs> อยู่โรงเรียนวัดหนึ่งปี ก่อนที่โรงเรียนเขาจะสร้างเสร็จ ตื่นเต้นดีค่ะเพื่อนๆ จัดโต๊ะไว้ให้ผู้ปกครองนั่ง ห้องเลขศูนย์ เอ ค่ะ <laughs> ง่วงนอนแล้วมั้งเนี่ย ตื่นแต่เช้าอ่ะ ตอนนี้ผู้ปกครองและเด็กนักเรียนก็เข้ามาอยู่ในห้องประชุมใหญ่กันแล้ว คุณครูใหญ่ก็จะบอกให้ผู้ปกครองว่าจะต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็เด็กนักเรียนเข้าใหม่ในวันแรกจะต้องทำอะไรบ้างค่ะ หลังจากที่คุณครูได้พูดจบแล้ว เขาก็จะเรียกนักเรียนออกไปยืนหน้าห้องประชุมตามสีที่คุณครูได้แจกป้ายชื่อให้เด็กๆค่ะ อันนี้เป็นห้องของพาคินค่ะ คุณครูประจำชั้นก็มายืนรอรับเด็กให้ผู้ปกครองมาถ่ายรูปกัน คุณครูพานักเรียนไปเข้าชั้นแล้วค่ะ พานักเรียนไปเข้าห้องเรียนแล้ว ในช่วงที่เด็กอยู่ในห้องเรียนหนึ่งชั่วโมง โรงเรียนเขาก็จัดขนมปังมีอาหารเช้า มีนมมีกาแฟให้เรียงเป็นแถวไปนู่นเลยค่ะ ขนมปังใหม่ๆสดๆ อาหารโรงเรียนหลานชายพาคินค่ะ มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ผู้ปกครองประชุมเสร็จแล้วก็กำลังเดินไปหาหลานชายพาคินในห้องของเขาค่ะ นี่เป็นห้องของพาคินทางด้านหน้าห้องเขาก็จะมีชื่อติดไว้แล้วก็มีกล่องใส่ของไว้ให้ของเด็กแต่ละคน พาคิน อันนี้ค่ะ อันนี้พาคิน นี่เป็นห้องของพาคิน อันนี้ก็ให้ไปเหรอ เอาสมุด นี่เราต้องเอากลับป่ะเนี่ย เรื่องไว้
วันนี้น่าจะเอากลับนะ
เราจะนั่งทั้งหมดสี่คนในโต๊ะนี้ห้องของเขา ตัวหนังสือภาษาเดนมาร์กติดไว้ข้างฝา ลูกสาวกำลังคุยกับคุณครูประจำชั้นของพาคิน ว่าจะต้องทำอะไรบ้าง เวลาพาคินมาที่นี่ต้องเตรียมอาหารมาเอง หรือว่าจะต้องเอาอาหารไปวางไว้ตรงไหน
มาคิดมาถ่ายถ่ายรูปก่อน มาแล้วหนึ่งสองสาม
ทางด้านนู้นเป็นโรงเรียนอนุบาล ที่ให้เด็กเล่นอยู่ทางนั้นก็มี ช่วงเวลาเด็กพักก็จะมีเด็กมาเล่นแถวๆเนี้ยก็จะมีครูมาเป็นเวรคอยดูแลผลัดเปลี่ยนเวลาเด็กมีปัญหาทะเลาะกันหรืออะไรนี่ก็ต้องคอยห้ามค่ะ อยู่ในห้องมาหนึ่งชั่วโมง <laughs> อยากออกมาเล่นแล้ว หลานชาย ห้องเรียนทั้งหมดอยู่เป็นแถว เด็กที่เดนมาร์กเขาจะให้เล่นมากกว่า เขาไม่ได้บังคับให้เรียนเขียน A B C D อะไรตั้งแต่อนุบาลค่ะ เด็กที่เดนมาร์กจะไม่เครียดเหมือนเด็กทางเอเชียนะ ต้องแข่งขันกันเรียน
Svine, ja. Kom nu, ind til.
Den sidste, den sidste อ่า <laughs> ให้พ่อลากกันเน้นให้
Hold du fast?
โรงเรียนของพาคินก็จะมีจนถึงมสามค่ะ ถ้าเป็นเมืองไทยก็เรียกว่ามสามที่เดนมาร์กก็เรียกว่าปมเก้า
กินร้านไทยแหละ
ลูกสาวพามาดูร้านขายของไทยในเมือง เขาจะซื้อของด้วยค่ะ แต่ปุงก็อยากได้วุ้นเส้นเหมือนกัน วุ้นเส้นยี่ห้อนี้ยำอร่อยดี ใครที่อยากมาซื้อของหลากหลายต้องเข้ามาในเมือง ราคาก็ไม่แพงมาก ร้านแขกที่เขาไปขายใกล้ๆบ้านนะแพงแพง ลูกสาวเข้ามาดูของในห้องแช่เย็น เจ็ดโคนเห็ด จะซื้อทุเรียนไปฝากนาตาลีสักกล่องหนึ่ง ซื้อเผือกไปหนึ่งหัว เผื่ออยากกินบัวลอยเผือกหัวใหญ่มากเลยไม่รู้หนักกี่กิโล ไปเมืองไทยมาทีไรก็ซื้อพริกมาเยอะแต่กินไม่ทันแล้วก็เป็นพริกเก่า นี่ นี่ก็มาซื้อพริกกันอีกแล้ว เอาไปคั่วเองหอมๆ หรือจะสั่งอะไรมากินกันเป็น
เย็นตาโฟก็นี่ อันนี้ปลา
อืม อยากกินอะไรก็สั่งมากินก็ได้ ที่เมืองไทยอ่ะเป็นวันแม่วันที่สิบสองสิงหา วันนี้ลูกสาวก็พามากินอาหารหลังจากที่พาหลานชายไปโรงเรียนในวันแรก ร้านไม่ใหญ่ค่ะเพื่อนๆ เขาจัดร้านสวยมาก น่ารักดีค่ะ เจ้าของร้านทำความสะอาดร้านเอง บอกมีลูกน้องมาทำแล้วไม่ถูกใจ ต้องมาถูมาเช็ดมาเก็บเอง แถวเนี้ยจะเป็นถนนคนเดิน นักท่องเที่ยวจะมาพักอยู่แถวๆนี้เยอะ โรงแรมหลายที่เลยอ่ะ อันนี้เป็นชาเขียว กาแฟ <laughs> นี่ก็กาแฟเหรอ ของพากินเป็นนมเย็น อันนี้เครื่องก๋วยเตี๋ยวค่ะ ทำสะอาดสะอ้าน ผัดซีอิ๊วหลานชาย ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ น่าอร่อยมากเลย มาดื่มชาเขียวด้วยกันค่ะเพื่อน
กินข้าวเสร็จแล้วจะให้ดู
ๆ หอมชื่นใจมากเลย
ครบไปแล้วใช่ไหม
ผัดเผ็ดหมูกรอบค่ะเพื่อนๆ ปลาทับทิมทอดกรอบสามรสค่ะ ชิมปลากันบ้างค่ะ รสชาติเข้มข้นกินกับข้าวอร่อยมาก
อันนี้ห่อนะ
อืม กินไม่หมดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องห่อกลับบ้านแล้ว ตบท้ายของหวานด้วยน้ำแข็งใส
น้ำแข็ง
เอาน้ำแดงราดก่อน
เฮ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย
กินแล้ว นี่นมข้นหวาน เหมือนบ้านเราเลย
น้ำหวานน้อยๆนมเยอะๆน้ำนี้ได้อีก
เราก็ให้เยอะมากเลยอะ มะพร้าว ลูกชิด เฉาก๊วย ปาท่องโก๋ น้ำแข็งใสเขา กิจกรรมของเราในช่วงเช้าจนถึงบ่ายโมงก็เสร็จสิ้นลงแล้ว ขอให้เพื่อนๆมีความสุขและมีรอยยิ้มในการรับชม รอชมกิจกรรมในช่วงบ่ายจนถึงค่ำของวันนี้ของครอบครัวของปรุงในคลิปวันพรุ่งนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ปรุงและครอบครัวบ้างนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย